สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะเช็คอินอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วค่ะ มาเฮ็ดอีหยังนี่ มื้อนี้คือมาตะเวน
เฮามีภารกิจค่ะมื้ออื่น
มื้ออื่นมีภารกิจนี่นี่นี่พี่น้องสังเกต
จู่ๆแต่ว่าตอนนี้คือสงสัยว่าเพิ่นกางเต็นท์เฮ็ดหยัง
สังเกตเห็นว่าเพิ่นกางเต็นท์มีเก้าออกเก้าอี้เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังคือมีโต๊ะอัน อีหยังหน้าเวทีเนาะเราสิไปถามเพิ่นเบิ่งมื้อนี้เราเข้าโดมตะเวียงตะเวนค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เราสิมาเฮ็ดงานอยู่ห้องชุดเรามื้อนี้สิเลิกตะเวนเด้เพราะว่ามื้ออื่นมีงาน พรุ่งนี้มีออดิชั่นนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้สถานที่เพิ่นก็กำลังจัดเตรียม เนี่ยโต๊ะกรรมการ โต๊ะกรรมการตัดสิน โอ้ยเห็นกับคนคิงลุกแล้ว เปิดจับผ้าอย่างงามตัวนี้เอาไปถามเอื้อยแล้วเบิ่งแล้วเฮ็ดอิหยังหั่น
ทำอะไรจ๊ะ
พุ่นน่ะ โต๊ะกรรมการผู้ใดเป็นกรรมการแน่นี่ บ่ทันฮู้อะเราก็บ่ฮู้คือกัน นี่ล่ะเบื้องหลังผู้เฮ็ดโต๊ะ
นี่บอกกุ้งได้
กับซอกุ้งมันผู้อั่นเฮ็ด
กุ้งจะเอาแบบนี้บอก
ไลฟ์สดพร้อมเด้ได้ยินข่าวมื้ออื่น พุ่นน่ะเวทีข้างนอกก็ มีสองวงแล้วก็ตั้งสองเวทีไปเลย นะคะ สวัสดีค่ะโซ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เบื้องหลังผู้เฮ็ดโต๊ะกรรมการเบิ่งพุ่นน่ะ
พรุ่งนี้มี coffee break นะ
มี coffee break ด้วย
รู้จัก coffee break ไหม
บ่แม่นหยังล่ะอิหยังเบรกเบรกผ่ารถบ่
coffee break กับ coffee กับแปลว่ากาแฟเบรกกับเศร้ากินสะกอน
เบรก เบรกโอ้เอากาแฟมาตั้งไว้ซื่อบ่
ตั้งไว้ซื้อเศร้ากินสะกอน
เออ
เบรกไปว่าเซากินซะก่อน
เออ
เออ
เขาเรียกว่า coffee break
เอามาแล้วบ่ได้เอามาให้กินเด้เอามาให้เบิ่ง
วันนี้ให้กินได้มาตั้งเบิ้งให้เบิ้งเอามาให้เบิ้งซื้อ
เออเออเลิศเลิศเอามาให้เบิ่งซื่อ
เออเออ
จริงๆอันนี้คือความจริง
เออ
อันนี้คือความจริงคือกาแฟขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟเสด็จนะคะ
เออ
ที่
กาแฟเสดิร์ด
จะมาตั้งไว้เฉย
อ้าวโอ้ยเนาะ โอ้ยกรรมการคิดยากแล้วเห็นคลิปนี่
ลากไปอีกไหมมันบตรงบกึง
กาแฟเสดิร์ด ผู้สนับสนุนก็คือกาแฟเสดิร์ดเอามาให้ coffee break
coffee break เอามาตั้งไว้ซื่อ
เอามาตั้งไว้ซื่อๆสร้างว่าแต่สวยแล้วจับเบิ่งบ่น่ะ
อะไร เอามาประมาณนี้ละเพราะมันต้องใช่สิ
อืม
มันตอน
อันทางพุ่นเพิ่นการเฮ็ดอิหยังอิหยังนั่นตัดเหล็ก
นี่จะประมาณนี้
เออ เออ
ก็ยังไม่ได้เพราะต้องหาอะไรซื้อ
งามงามงาม
เออ
เพิ่นมี ร้านขายน้ำแล้วเด้บาดนี้
ใส่เล็กๆไม่ถือง่ายขาเบิ้งที่
ร้านขายน้ำซอกุ้งคือเอาไปเฮาไปโปรโมทไปพาไปเบิ่ง ซอกุ้งขายน้ำ
จะเฝ้าเหมาเด้อยังไม่มีเวลาบ้าง
เอา
บ่ให้เหมานะ
ให้ไปเบิ่งซะก่อนมันบอกว่าอันเฮียแล้วเฮียแล้ว
ฟังไว้โหลดฟังไว้โหลดฟังโหลด
<laughs> ป่ะป่ะ เฮาไปเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ปีกายค่ะผู้ใดได้ติดตามมาตั้งแต่ช่วงซ้อมก่อนเปิดวงสอง เฮามาซ้อมกันข้างๆที่โอ้ยขออภัยเสียงดังหลายค่ะพี่น้องค่ะ ลดเสียงลงสักก่อนเด้อช่วงนี้ ลงข้างเวทีมาก็จะมีร้านน้ำแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ร้านน้ำให้เด็กน้อยได้ซื้อได้อยู่ได้กิน โอ้ย ปีนี้พัฒนา นี่เฮ็ดอีหยังเนาะนี่ มีร้านตามสั่งพร้อมติปีนี้
อีหลีบ่
สวัสดีค่ะ
บ่ล่ะเฮ็ดแนวกินให้เขาเจ้านี่ล่ะเขาเจ้ามาติด
เอา โอ้ อัน
เฮ็ดแนวกินให้เขาเจ้าสวัสดีค่ะ
จอติดไฟ สวัสดีค่ะ
ว่าแม่นมา
รู้ว่าแต่อันสิเปิดร้านอาหารตามสั่ง
เออว่าแต่มาเปิดตามสั่งคือดีแท้
ถ้าสิได้หมองกินเขาแล้วซั่นดอก
แม่ครัวเพิ่นกลับบ้านเบิดเด้
บ่
อ๋อแม่ครัวกลับเพิ่นก็เลยมาตั้งเฮ็ดกินแบบนี้เนาะ
แม่ครัวกลับบ้านเบิดแล้ว เฮ็ดให้หมู่อยู่นี่ล่ะพากันซื้อกินเองเด้นี่
อืม โอ้ปีนี้ก็มีขายน้ำคือเก่าล่ะหม้องนี้จักสิขายหยังบ่รู้ช่วงซ้อมเด็กน้อยก็สิมีแนวได้กิน
กางเต็นท์นี่ดีตัว
เออ เพิ่นกางเต็นท์เฮ็ดคืออั่นร้านค้า
เราเฮ็ดดี
โอ้ยหม้องหั้นถ่ายได้บ่บุ มีหยังบ่อยู่หั้นน่ะหาอวยกล้องไปได้บ่นี่
ได้
ย้านมีหัวมีหยังบ่ อืม เลาไลฟ์สดตั่วน่ะ
แม่นแล้วอะไรคือ
เออ
อุ๊ย
โอ๊ยตัวโตแล้ว
บ้านของต้นหลิว
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> จมกันดีดี นั่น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  โอ้ยเนาะ เอาสเปรย์ฉีด
คู่กัดตลอดกาล
เอาสเปรย์ฉีดไล่
เออ
ว่าแม่น
บ่เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ด
ไล่มดไล่ยุงเว้ย
เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดนำหมู่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดใส่เฮาแทน
เออ มื้ออื่นเขาสิมีงานโอ้ยเขาซักผ้าเก็บเบิดแล้วตั่วนี่
เก็บไปแล้วฝนมันสิตก
เก็บเบิดแล้ว มื้อนี้โอ้มื้อนี้คือเป็นลมๆฝนสิตก จะฟ้าวไปมันสิเห็นชุดเราอั่น นี่เด้ เรายืนเว้าอยู่หม้องนี้สักก่อนโอ้นี่เด้เวทีเพิ่น อั่นถ้าตั้งถ้าเสริม อันนี้โครงเหล็กเพิ่นเก็บไว้จั่งซี้ฉากบ่ทันได้รู้ว่าเป็นแบบใดพี่น้องต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะเออ
แต่ว่าวันเนี้ยเฮียหน่อย spoil แล้วนะ
สปอยล์แล้ว
แอบไปดูไลฟ์สดเฮียหน่อยมา
เออ
เฮียหน่อย spoil บอกว่าเป็นสาวน้อยนะจะเป็น character แบบว่า แซ่บ เป็นแซ่บเป็นแบบสนุกสนาน
อืม
เฮียหน่อยไลฟ์สด spoil แล้ว ก็เลยเอ้ย
แบบใดเนาะแบบใดเนาะ
แล้วบอกว่า มันจะ
สนุกสนาน
แตกต่างไปจากเดิมมาก
อืม
โอ้
เฮาก็สิตื่นตาตื่นใจเวทีอั่นฉากใหม่เฮาก็สิ
แม่น
สนุกสนานเด้บัดนี้คันว่าแบบสนุกสนานแตกต่างไปจากเดิมพะนะแบบใดบุแบบใด <laughs> ถ้าติดตามเราเบิ่งพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิมีออดิชั่นตั้งแต่กี่โมงเป็นต้นไปก่อนนี่
แม่น ตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปจ้า
บ่าย 2เป็นต้นไป ผู้ใดสนใจที่สิมาออดิชั่นก็ walk in มาได้ใช่ไหมก็คือเดินมาได้แล้วถ้าใครที่ไม่ได้สมัครก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็คือทักมาหา
อืม แม่น
ครูเอครูปอทักมาหาบอสโจหรือว่าสิ
อืม
walk in เข้ามาย่างมาเลยมาขึ้นร้องเลยก็ได้มื้ออื่นเริ่มบ่าย 2เป็นต้นไป มีไลฟ์สดให้ชมทั่วโลกคือเก่า
แม่น
เนาะค่ะพี่น้องก็ใช้เวทีในโดมใช้เวทีอั่นวงสองเฮานี่ล่ะเวทีอันทรงเกียรติของเราเนี่ยแหละเพราะว่าตั้งไว้ในโดมถ่าเด็กน้อยมาซ้อมแล้วแล้วเราก็เอามาใช้การใช้งานบัดนี้เพิ่นก็กางเต็นท์มีเก้าออกเก้าอี้โอ๊ยคือมีหลายแท้เนาะคนคือสิมาออดิชั่นหลายแท้รึจั่งใดรึเพิ่นกางให้แขกแบบใด หรือว่าแต่ได้ยินข่าวว่าเขา อั่นแดนเซอร์อิหยังคือให้เขา25พู้นที่แรกคือว่าวันที่ 10
อันนั้นเป็นแดนเซอร์วงหนึ่ง หรือวงสองนำกะบ่รู้
วงสองนำแหล้วเห็นเพจวงสองก็โพสต์เดะ
อืม
ก็สิ
น่าจะว่าเพจวงหนึ่งแหละ
ในเครือสาวน้อยแหมก็แสดงว่าทั้งหมดเนาะที่เพิ่นโพสต์เนาะอันนี้ก็บ่ทันแน่ใจลืมถามครูอีกหลายก็ย่างกายมาซื่อๆ
อืม ว่าเพิ่น น่าจะ ถ้าประถมนิเทศพร้อมกันหรือเปล่าก็เลยเลื่อนเป็น25
เออเพราะว่าก็ต้องรออั่นพวกออดิชั่นไผได้ก็สิได้มาอั่นปฐมนิเทศวันที่25เนาะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเข้าโดมวันที่25ใช่ไหมนี่วันที่10นี่ไม่มีใครเข้าแล้วใช่ไหม
น่า น่าจะใช่อยู่
วันที่ 10คือเป็นงานออดิชั่น อย่างเดียวพู้นล่ะ25เข้าพร้อมกันก็สิปฐมนิเทศหมู่พู้นล่ะเราคิดว่าเนาะเออ
แม่น
ก็รอติดตามเบิ่งว่ามื้ออื่นผู้ใดสิมาออดิชั่นแหน่ผู้ใดสิผ่านเข้ารอบแหน่ผู้ใดสิมาเป็นหมอลำอยู่ในเครือสาวน้อยแหน่มารอลุ้นมาติดตามมาคอยเชียร์คอยชมไปนำกันฝากพ่อๆแม่ๆทุกท่านที่เบิ่งคลิปนี้ คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์ให้ทีมงานเราสาวน้อย ทั้งสองวงนำแหน่เด้อค่ะกะ ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆที่รับชมคลิปจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณที่สนับสนุนและ support ต้นหลิว เสมอมานะคะพี่น้องค่ะขอบพระคุณอีหลีขอบพระคุณหลายๆเลยค่ะบ่มีคนสนับสนุนบ่มีคนคอยเชียร์เราก็สิย่างมาบ่ฮอดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ทุกท่านมีความสุข ให้เรามาเท่าใดก็ได้กลับร้อยขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ
อืม